สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอ ต่อเนื่องจากคลิปแรกนะคะ เรามาดูวิธีการทำการหาจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ โดยวิธีการ เขียนอ่านนะคะจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ ดูที่คำสั่งเลยค่ะ จากรูปจงเขียนตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องอ่านและเขียนออกมาให้ได้นะคะ นี่คือ กฎสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ ถ้านักเรียนอ่านลูกคิดไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวเลขหนังสือไม่ได้นะคะ ตัวหนังสือไม่ได้นะคะ มาดูที่ข้อ 1 เลยนะคะครูเมย์ พามาดูที่ข้อ 1 นะคะ ลูกคิดของเราเราจะเริ่มนับที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะสำหรับข้อ 1 หลักหน่วยมีกี่ลูกคะนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 เราก็ใส่ 3 ไว้นะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 ใส่เลข 5 ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะหลักร้อยค่ะนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 ใส่เลข 5 เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะหลักพันมีไหมคะนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7,000 ค่ะ หลักหมื่นมีไหมคะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าอยู่หน้า ถ้าเราเติมศูนย์อยู่ข้างหน้าหลักพันมันก็จะไม่สวยนะคะ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 จะได้ 7,553 ตัวเลขไทยเขียนอย่างไรนะคะ ตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้นะคะ 7,553 นะคะ ต่อไปตัวหนังสือล่ะคะ เขียนได้แบบไหน เขียนแบบนี้ค่ะ 7,553 ค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่2มานับพร้อมกันช่วยคุณเมย์นับด้วยนะคะ เราจะเริ่มที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 4 ลูกค่ะ ใส่เลข 4 ลงไป หลัก 10 มีไหมคะ มีค่ะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 2 ลูกนะคะ เราก็จะใส่เลข 2 ลงไป หลักร้อยล่ะคะมีไหมคะนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกนะคะใส่เลข8ลงไปค่ะหลักพันมีไหมคะ มีค่ะนับดูสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะคะก็ใส่เลข9ลงไป เพราะฉะนั้นข้อที่2ก็จะได้ ตัวเลขเป็น 9,824 นะคะเขียนเป็นเลขไทยได้เป็น 9,824 นั่นเองนะคะเขียนตัวหนังสือได้เป็น 9,824 แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะข้อที่3ค่ะ เราเริ่มที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่เลข9ลงไปเลยค่ะหลัก10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่เลข9ลงไปเลยค่ะ หลักร้อยค่ะ1 2 3ใส่เลข3ลงไปเลยค่ะ หลักพันค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5ใส่เลข5ลงไปเลยค่ะข้อนี้เราจะนับได้ 5,399 นะคะเขียนเป็นเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ 5,399 นะคะเขียนเป็นตัวหนังสือได้เป็น 5,399 ค่ะ 5,399 นะคะ นี่คือ การเขียน ตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะโดยการแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปเลยค่ะ